โซเชียลแชร์ว่าตำแหน่งคันบนตัวสุนัขบอกโรคที่มันเป็นได้ เช่นโรคขี้เรื้อนแห้งจะคันที่รอบใบหู โรคแพ้น้ำลายหมัดจะคันที่กลางหลังถึงสะโพกชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับตำแหน่งคันบนตัวสุนัขบอกโรคได้จริงไหมครับ
มีส่วนที่จริงบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ 100% บางกรณีอย่างเช่นพวกขี้เรื้อนอาจจะพบที่หน้าที่เท้าเป็นหลักตำแหน่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งต้องมาหาสาเหตุก่อนว่ามาจากส่วนไหนนะครับถึงจะยืนยันได้ว่าตำแหน่งโรคผิวหนังแบบนี้เกิดจากอะไร
เขาแชร์ว่าสุนัขคันที่ใบหูข้อศอกข้อเท้าหลังและหน้าท้องแปลว่าเป็นโรคไรขี้เรื้อนแห้ง
ส่วนใหญ่เราจะมักเจอตำแหน่งแบบนั้นมากแต่ไรขี้เรื้อนจริงแล้วจะเจอได้ในหลายๆพื้นที่ของตัวสัตว์เวลาที่มันเกิดไรขี้เรื้อนพวกนี้ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ลามรวดเร็วขี้เรื้อนแห้งเนี่ยเกิดจากไรก็ต้องขูดแล้วก็เจอตัวไรจริงๆถึงจะยืนยันนะว่าเป็นจากไรขี้เรื้อน
สุนัขคันที่หัวขาหน้าและลำตัวเขาบอกว่าเป็นโรคกลาก
โรคกลากก็คือพวกเชื้อรานะครับเป็นไปได้หลายหลายตำแหน่งโอกาสที่จะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้เชื้อราเนี่ยจะใช้เวลานานมากกว่าการรักษาพวกขี้เรื้อนอีกกระบวนการรักษาต้องการยืนยันว่ามันใช่เชื้อราจริงหรือเปล่าวิธีการก็ขูดจากตำแหน่งนั้นลองดูด้วยกล้องจุลทรรศน์หรือลงไปเพาะเชื้อซึ่งพอได้ผลแน่นอนเสร็จก็เริ่มกระบวนการรักษา
เขาบอกว่าสุนัขคันที่อุ้งเท้าใต้คอรอบปากในรูหูและรอบใบหูเกิดจากเชื้อยีสต์
เชื้อยีสต์มันก็กลุ่มเดียวกับเชื้อราต้องรักษาคล้ายๆกันอาจจะเจอได้บ่อยในตำแหน่งนั้นจริงแต่ว่าตำแหน่งอื่นก็เจอได้นะครับถ้าจะยืนยันว่ามันใช่เชื้อราจริงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตรวจทางห้องปฏิบัติการด้วยจะได้ยืนยัน
โรคภูมิแพ้น้ำลายหมัดสุนัขจะคันที่กลางหลังถึงสะโพกจริงไหมครับ
นี่คือตำแหน่งที่หมัดกัดเพราะหมัดมันจะวิ่งอยู่เส้นกลางคือถ้าเป็นแพ้จากน้ำลายหมัดเนี่ยเราพบว่ามันจะไม่ได้เป็นจุดละมันอาจจะเป็นกระจายเป็นแถบใหญ่ๆเลยนั้นก็มีโอกาสที่จะใช่นะครับง่ายที่สุดคือถ้าเราเจอตัวหมัดเนี่ยแค่สันนิษฐานก่อนมันเกิดจากภูมิแพ้จากตัวหมัด
ส่วนโรคภูมิแพ้จากการสัมผัสเขาบอกว่าสุนัขจะคันที่อุ้งเท้าและหน้าท้อง
จากการสัมผัสก็คือเช่นสมมติเราเทน้ำยาราดพื้นเนี่ยที่เป็นสารเคมีแล้วมันยังไม่แห้งแล้วแมวเข้าไปเล่นอย่างเงี้ยพอเจอปั๊บบางตัวแพ้เลยจากการสัมผัสจะเป็นที่เท้าขึ้นเป็นผื่นเลยก็ได้สารเคมีทุกอย่างในบ้านมีโอกาสเกิดภูมิแพ้แบบนี้ได้หมดอย่างเช่นแมวนอนนะท้องสัมผัสพื้นหรือจมูกที่มันเกิดขึ้นได้เพราะมันไปดมอะไรพวกนี้
สุดท้ายเขาแชร์ว่าสุนัขคันที่รอบปากใบหน้าและโคนขาหนีบเป็นโรคภูมิแพ้อาหาร
เป็นตำแหน่งที่อาจจะเกิดโรคอื่นๆได้แค่ตรงนั้นยังบอกได้ว่ามันแพ้จากการกินหรือแพ้อาหารเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็เราไม่ได้เจอได้บ่อยถ้าจะให้มันชัวร์จริงๆก็คือควรจะไปให้คุณหมอตรวจนะครับว่ามันแพ้อะไรกันแน่
และแต่ละโรคคันนี้อาการต่างกันไหมครับ
คล้ายๆกันหมดเลยพวกโรคผิวหนังเนี่ยมันก็จะมีอาการหลักก็คือคันขนร่วงผิวหนังหนาตัวบอกได้ยากในระยะแรกๆ
หากสุนัขมีอาการคันอาจารย์มีข้อแนะนำดังนี้ครับ
คือต้องดูความถี่ว่าอย่างเช่นเราเห็นมันเกาเนี่ยเราเห็นทุกวันเลยหรือเปล่าสัตว์ของเราเนี่ยมีเห็บหมัดไหมถ้าไม่มีแล้วเห็บหมัดตอนนี้ต้องไปให้คุณหมอวินิจฉัยถ้าเราดูตำแหน่งแล้วใช้ยาเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลควรจะไปให้คุณหมอตรวจหาสาเหตุให้เจอก่อนที่จะเริ่มการรักษาควรจะปรึกษาสัตวแพทย์ทุกครั้งที่เกิดโรคผิวหนัง
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์ว่าตำแหน่งคันบนตัวสุนัขบอกโรคได้นี่เป็นยังไงครับ
ตำแหน่งการเกิดโรคผิวหนังไม่สามารถจะบอกโรคได้ 100%
ดังนั้นถ้าสัตว์เลี้ยงมีอาการผิดปกติควรพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจรักษาให้ตรงจุดจะดีที่สุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะแชร์อะไรในโซเชียลเช็คให้ดีก่อนนะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์